วางแผนและเตรียมพร้อมอย่างไร เมื่อให้นามสกุลของคุณในรุ่นถัดไปได้มีโอกาสใช้ ในเจเนอเรชันมาครับผม โลกไม่แน่นอนครับ ขนาดเด็กบ้านนอกกะโหลกกะลานั้น ยังได้ใกล้ชิด และได้ความรู้กับบุคคลที่เป็นผู้นำระดับโลกครับ ในธุรกิจภายใต้แบรนด์ระดับโลก ที่บริหารจัดการและถือหุ้นรายใหญ่ในอุตสาหกรรมที่สำคัญ เบอร์ต้นๆของโลกครับผม การเตรียมความพร้อมนั้นคืออีกทางเลือกที่ชาญฉลาดครับ เสาร์นี้ห้ามพลาด ไปต่ออย่างไรเมื่ออยู่ในประเทศที่ถูกโลกลืมครับผม แน่นอนครับ คุยกันว่าด้วยเรื่องเศรษฐกิจเช่นเคยครับ ประเทศของเรานั้นตกขบวนแล้ว เราควรวางแผนอย่างไร ให้รุ่นต่อไปของเรานั้น มีโอกาสได้มีชีวิตต่อ แบบมั่นคงยั่งยืนครับผมพบกันที่นี่ที่เดียวที่เพจประกันชีวิตเพื่อหย่อนภาษีคุ้มครองทันทีครับผม พบกันครับศุกร์นี้ห้ามพลาด เพราะแบบนี้คุยกันครับผมจากดีแค่ไหนครับ ถ้าแม่พิมพ์ของประเทศไทยเข้าใจประกันชีวิตครับ แน่นอนครับ ที่นี่คือโอกาส และยินดีต้อนรับสำหรับแม่พิมพ์ของชาติทุกท่านครับผม เรื่องการเงินจำเป็นต้องให้เด็กไทยได้รับการปลูกฝังครับผมที่นี่ที่เดียวครับที่เพจประกันชีวิตประหยัดภาษีคุ้มครองทันทีครับพบกันที่ไลฟ์สดครับ